เป็นไรนะครับ นี่ครับ จากนี้ไปถึงเรือกระโดงนะครับใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ ครับผม
ครับ
ไกลมากเลยครับ
ถนนเวียดนามเจ้า
ครับ เราจะกินข้าวเที่ยงที่
บีบแตรกันวันค่ำเจ้า
ก็ใกล้ๆที่เดิมนะครับที่เมื่อวานนะครับ
ใครจะไปตั้งไหนก็ไปได้เจ้า
ที่
ตัดหน้ากันไปได้เลยเจ้า
ในชาย ในอ่าวลังโกนะครับ
ตัดหน้ากันไปได้เลยเจ้า โอ้ย ตัดไปแล้ว ตัดหน้าไปแล้ว
นี่ครับ คนเวียดนามกำลังออกไปทำงานนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ แต่เราก็ใกล้วันปีใหม่นะครับ ก็เลยคนเยอะ ครับผมช้อปปิ้งครับ ผมขอแจ้งหน่อยครับ เมื่อกี้ท่านไหนอยู่ห้อง431นะครับ 431 ท่านไหนอยู่นะครับ ครับผม เมื่อกี้เขา บอกว่าอยู่ในห้องเราใช้ น้ำเปล่า2 ขวดนะครับ 30,000 ดอง ก็ตกเป็น55 บาทนะครับ 60 บาทนี่แหละ แต่พี่จ่ายให้เขาแค่ 30 บาทก็ได้ผมจ่ายก่อนให้พี่เลยครับ ครับผมครับ
น้ำ30,000 ดอง
ครับ 30,000 ดองครับ
สองขวด โอ้โห มากินน้ำที่นี่แพงจังเลย
เดี๋ยวหลังจาก ครับผม ครับ ครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับ
คนคือผู้โชคดี
ครับ
ได้กินน้ำ30,000 ดอง
30,000 ดองฉายเป็นหมื่นเป็น
ใจเป็นหมื่นเลย
แสนนะครับ เมื่อคืนมีทานไหนไปกินเบียร์ อยู่ข้างนอกไหมครับ
ไม่กิน
บรรยากาศดีมากเลยครับ ก็ผมก็ได้เห็น ประมาณ10 กว่าคนนะครับ เห็นไปข้างนอกกินเบียร์นะครับ ครับ ครับดาว30 บาทครับ เดี๋ยว30 บาทอีก10 บาท ผมยังไม่มี10 บาท เดี๋ยวผมจะทอน นี่ครับ30อันนั้นมัน60 บาทนะครับ ครับผม60 บาทครับผม60 บาทครับ
เอาแล้วครับ
อีก10 บาทผมจะจ่ายเป็นเงินเวียดครับเงินดองนั่นแหละผมจะทอนให้ ครับผม30เป็นเงินดองนะครับเขาตีเป็นเงินดอง ไม่ใช่เป็น30 บาทนะครับ ครับ อันนี้เรากำลังอยู่เมืองเหวนะครับ ออกจากเมืองเหวเราจะไปที่เมืองดาหนังนะครับ
เมืองเว อ๋อค่ะ
จะไปนั่งเรือกระดงสนุกมากเลยครับ
นั่งเรือกระด้ง
วันนี้ ผมขอถามนะครับ เมื่อวานผมเจอแต่คนไทยเยอะอยู่ในบนรถเรา แต่วันนี้ทำไมเจอคนเวียดนามหมดแล้วครับ
อ่าฮ่า
<laughs> คนไทยหายไปไหนครับ
กลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านไปแล้ว
กลับบ้านแล้วครับโอ้วันนี้เห็น
สาวเวียดนาม
พวกพี่ผู้หญิงนะครับเอาเห็นสวยมากแม่ พี่มันสวยมากเลยครับ เป็นคนเวียดนามหมดเลยครับ
เออ
ชุดอ่าวยานี่ใส่สบายไหมครับ
วัน สบาย
ครับสบายแล้วครับสวยครับ
ใส่แล้วสวย
ครับสวยครับ สวยมากเลย
ป้าป้าสวยหมดเลย
ครับผม เหมือนคนเวียดนามเป๊ะเลยครับ <laughs> วันนี้อากาศมันดีมากเลยครับ อยู่ในเรือกระโดงครับผม
อากาศ ไม่มีฝนเนาะ
เมืองเหวยเนี่ยเป็นเมืองเก่านะครับ ก็ส่วนมากนั่นแหละ ก็ไม่เที่ยวแบบเหมือนวัยรุ่นพวกวัยรุ่นนะครับ อยากกินเบียร์กินเหล้าเขาก็จะเข้า แต่ว่าของเหมือน
อ๋อ
แม่เหมือนพี่อยู่นี่จะไปที่เมืองโบราณกว่านะครับ
อ๋อ
สวยมากมีโคมไฟ ตอนกลางคืนในโคมไฟนะครับมันขึ้นสวยมากเลยครับ อยู่ไหน